สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายนำผ้าไหมสวยๆเป็นงานผ้าต่อนะคะ งานผ้าต่อก็จะเป็นผ้าไหมที่หลากหลายสีหลากหลายสีสันเราไม่ทิ้งนะคะ ก็เอามาอัดกาวแล้วก็มาตัดต่อเป็นสี่เหลี่ยม จากนั้นก็มาเย็บทำเป็นผ้าให้เราได้ชมนะคะ ใช้ความสามารถจริงๆนะคะ แล้วเป็นงานผ้าเก่าใส่แล้วนิ่มสบายด้วย กว่าจะได้แต่ละชิ้นงานนั้นก็ต้องใช้ผ้าเยอะมากค่ะ สวยเก๋ไก๋ไม่ซ้ำแบบนะคะ เพราะว่าผ้าต่อนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาต่อแบบไหนไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ สามารถใส่แบบเปิดกระดุมก็ได้มีหลายแบบหลายสไตล์ หรือใครต้องการโชว์ด้านหน้าใส่เสื้อด้านใน ข้างในก็ได้ค่ะ เช่นกันสามารถใส่ได้หลายแบบแล้วก็หลายโอกาสด้วยค่ะ ไม่เหมือนใครเก๋ไก๋มากๆค่ะ ใส่หน้าแล้งหน้าร้อนได้หมดนะคะ ราคานั้นไม่ถึง 2,000 1,790 บาท พูดคุยได้ค่ะ ทรงคุณค่าจริงๆ ใช้ได้เป็น 10 ปีก็ไม่ขาดนะคะ อัดกาวด้านในอย่างดีค่ะ ราคาคุ้มสุดๆนะคะ เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร ก็จะมีหลายไซส์นะคะ สนใจก็สามารถแคปภาพมาได้ค่ะ เดี๋ยวทรายก็จะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม add ID Line ไว้เลยนะคะ เพราะว่าทรายก็จะเขียน ID Line เอาไว้ให้นะคะสำหรับเสื้อที่ทรายใส่นั้นจะเป็นไซส์ 40 ปกติทรายก็จะใส่ไซส์ 38 นะคะ แต่ก่อน 36 ตอนนี้ก็จะตัวใหญ่ขึ้น 38 40 ใส่ได้ค่ะ